สวัสดีค่ะทุกคนไปบัวพาดูงานกดเสาเข็มไฮดรอลิกค่ะ เสาเข็มไอยี่สิบสองค่ะสองท่อนต่อยี่สิบเมตร ดีไซน์ safe load ยี่สิบตันค่ะ ฟอร่าราชพฤกษ์สวนผักค่ะ อ่าลงไปแบบนี้เลยจ้า ดูค่ะทุกคน หน้างานก็สุดยอดมากนะคะไม่มีก้อนปูนเลยเนาะไม่มีให้ดิ้นเลยเนาะตอนนี้ อ่าลงไปสวยๆเลยค่ะทุกคนดู อยู่ในดินแบบไม่มีดินนะถ้าดิ้นเราจะมองเห็นเนาะดินมันก็จะเป็นร่องเป็นรอยอยู่แล้วนะคะ สวยเลยใช้ได้ โอเคข้อแรก วันที่หกของวันนี้ เอาเลย สวยงาม จะไอ้นี่นิดนึงแหละ ครึ้มค่ะครึ้มฝน ดูเหมือนจะมืด นะคะแต่ว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวน้องเตรียมทดสอบ ไปสวยๆเลย ค่ะ ไปจ้า ลงดีอยู่นะคะตอนนี้เนาะตอนนี้ก็ อ่าจะมีสองขนาดเนาะยี่สิบหกกับยี่สิบสอง เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นแนวของเขานะคะตอนนี้เรา เข้าแนวนี่อยู่หันมาเอาตัวหลังเนาะพอเดี๋ยวอีกทีนึงวนไปแล้วกลับมาก็ตรงนี้ก็จะ มันจะได้อ่าทำอย่างอื่นได้นะก็เลยเก็บไปก่อนให้หมดเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปนี่ ไม่ต้องวนมาอีกค่ะตรงนี้ เอาไปน้องๆเอาเสาเข้า ยกเสาขึ้น ยี่สิบเมตร ไอโซ่ นี่เลยเดี๋ยวทำความสะอาดนะคะแนวเชื่อมเนาะ เพจอ่านี้มาตัวนี้ต่อ อ่าลงเป็นแบบนี้เลย ดินดีจริงอันนี้ไม่ไม่ได้สังเกตดูไม้ที่รัดคอทุกคนมันไม่ได้รัดแน่นนะตอนนั้นนะ ใช่ไหมคะ กันไว้เฉยๆแต่แบบดินเขาเอาก้อนปูนออก ได้ได้ดีมากอะช่วงที่ เป็นตำแหน่งนี้จะไม่มีก้อนปูนเลยนะไม่เคยเจอเนาะกดมาหลายวันละ สองสองสามวันนะสามวัน ไม่เจอเลยนะไม่เจอหน้างานเคลียร์ดินให้ดีมากตอนนี้ เพราะว่าเนื่องด้วยของอ่านารายณ์ Property เนาะก็เคยใช้ของเราหลายหลายหน้างานแล้วนะคะ จันทองเอี่ยมนะคะสองรอบ สองรอบไหมเข้าสองรอบนะสองหรือสาม ไม่แน่ใจสองหรือสามจันทองเอี่ยม แล้วก็มีอยู่ บางไผ่เนาะ บางไผ่พี่พี่อ่าบรรจันทร์ของไอ้นี่เนาะ อ่าเสาเข็ม เอเชียคอนกรีตนะเคยเห็นพี่ผมเคยเห็นพี่พี่ <laughs> บูบูจำไม่ได้นะบูจำไม่ได้ส่วนมากบูจะเข้าไปเปิดงานให้ไงแล้วก็แบบไม่ได้จำได้แต่เขาจำบูได้ผมว่าผมเคยเข้าไปคุยกับพี่แต่ว่าเรื่องด้วยเราจำกันไม่ได้นั่นแหละค่ะก็สรุปว่าใช่นะบางไผ่ก็ใช่นะคะเป็นของนารายณ์ Property แล้วก็ที่นี่ก็สวนผักนี่เข้าอันนี้เป็นรอบสองนะคะรอบสอง รอบแรกก็เป็นบ้านกับอ่า สโมสรนะคะท่านก็ใช้งานไปแล้วเนาะขายไปแล้วเนาะ ค่ะอันนี้เข้ามารอบสองก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ดีอยู่ทำดีอยู่นะคะตอนนี้เนาะ แต่ได้อยู่สวย ชัดเจน ตอนนี้ปั๊มไวละ ตอนนี้หก ดูหน้าเพจใช้ได้ เป๊ะ โอเคค่ะเดี๋ยวน้องๆต่อเสาท่อนที่สองกันค่ะไปเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ